PAT1 ปี 63 ข้อที่ 25 เรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ข้อนี้ถ้าอ่านโจทย์ผ่านๆจะรู้สึกว่ายากและข้ามนะครับ แต่น้องๆลองดูครูก๊อบเฉลยก่อนนะ เราจะเห็นว่าข้อนี้มันไม่ได้ยากเกินกำลังน้องๆเลยครับ แล้วเดี๋ยวครูก๊อบทบทวนให้นะ ตรงไหนที่จำเป็น ไม่ต้องกลัวนะ เข้ามาดูคลิปกันเลยครับ สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ครูก๊อบจะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ PAT1 ปี 63 นะครับ ข้อที่ 25 ซึ่งเป็นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะฮะจำนวนเชิงซ้อนมันจะมีเรื่องตัว z เนาะมีส่วนจริงส่วนจินตภาพนะครับอ่ะความรู้พื้นฐานเก่าๆเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงนะฮะอันนี้ทบทวนก่อนนะ ทบทวนตรงนี้แหละไม่เยอะมากนะครับ ปกติเนี่ยจำนวนเชิงซ้อนนะฮะเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของตัว z แล้ว z เนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 ส่วน ก็คือส่วนจริงนะครูก๊อบให้เป็นตัว a แล้วก็ส่วนจินตภาพมันจะมีตัว i กำกับอยู่นะครับ ซึ่ง i เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ root -1นะฮะทีนี้ถ้าเราเขียนเป็น z bar z bar เนี่ยหรือสังยุคความหมายมันก็คือให้เราเนี่ยเปลี่ยนเครื่องหมายหน้าส่วนจินตภาพเป็นลบจำได้ยังครับมันคือเขียนบาร์ลงไปเนาะเขียนบาร์ลงไปแล้วก็เปลี่ยนเฉพาะเครื่องหมายหน้าจินตภาพให้เป็นลบ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว i นะฮะตัว i กำลังสองมันจะต้องได้ลบ1ใช่ไหมเพราะว่า i ตัวเดียวมันคือลบ1จำได้ป่ะนะฮะเรื่องจำนวนเชิงซ้อนม.5 ใช่ไหมครับม.5 เทอม2บางคนก็รู้สึกไม่ชอบเอาซะเลย เพราะว่ามันต้องใช้ความรู้ตรีโกณค่อนข้างเยอะนะครับ ลึกๆในใจจริงๆอาจจะไม่ชอบตรีโกณก็ได้ พอมาเจอในนี้ก็เลยเกลียดไปด้วยกันนะฮะลองดูครูก๊อบอธิบายก่อน ทีนี้ถ้าเราเอาตัว z เนาะคูณกับ z bar มันจะได้อะไรก็คือเอา a บวก bi เนี่ยคูณกับ a ลบ bi นะครับคูณกันลองดูนะ คูณกันแบบพหุนามธรรมดาเลยครับน้องๆครับ ตัว a คูณตัว a ได้ a กำลังสองตัว a คูณ bi ก็ติดลบใช่ไหมฮะลบ abi bi คูณ a ก็เป็นบวก abi bi คูณ bi ก็เป็นลบ bi กำลังสองถูกไหมเวลาคูณกันมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีลบ bi กับบวก bi ก็หักล้างกันหมด โอเคนะฮะตัวที่อยู่ข้างหลังนะ b มันก็จะยกกำลังสองและ i มันก็จะยกกำลังสองด้วยนะครับ ซึ่งตัว i เนี่ยยกกำลังสองแล้วมันจะได้ลบ1จำได้ป่ะจำนวนเชิงซ้อน ดังนั้นลบคูณลบก็จะเป็นบวกนะครับโอเคไหม นี่คืออะไร นี่คือ z คูณ z bar นะครับ ดังนั้นถ้าโจทย์เขาถาม z คูณ z bar นี่นะ ให้น้องๆเนี่ยเอา a มายกกำลังสองแล้วก็เอา b มายกกำลังสองบวกกัน ก็จะเป็นค่าของ z คูณ z bar นะครับ ซึ่งเดี๋ยวโจทย์ข้อนี้เขาจะถาม โอเคนะฮะ อ่ะทีนี้ต่อมานะครับ ความรู้เสริมจริงๆเป็นความรู้เก่าเนี่ยแหละทบทวน <laughs> ขีดให้มันตรงๆหน่อย <laughs> อ่ะ ส่วนจริงกับส่วนจินตภาพนี่นะ มันจะมีบางคำพูดที่เขาจะใช้คำว่า จำนวนจินตภาพแท้ จำนวนจินตภาพแท้คืออะไร ทบทวนกันนิดนึง คือถ้า z เนี่ยมันเท่ากับ a บวก bi นะครับ แล้ว เขาพูดถึงว่า z เนี่ยเป็นจำนวนจินตภาพแท้ ความหมายก็คือว่า a เนี่ยจะท่องเท่ากับ 0 ให้เหลือเฉพาะส่วนจินตภาพ เข้าใจไหม ถ้า a เป็น 0 เนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าจำนวนจินตภาพแท้ เพราะว่าส่วนจริงมันเป็น 0 มันไม่ปรากฏ พอเข้าใจไหมฮะ หรือถ้าเขาใช้คำว่าอะไรนะอีกคำหนึ่งเป็น จำนวนจริงถ้า z เป็นจำนวนจริง นะฮะ แปลว่าอะไร ก็ แปลว่า z เท่ากับ a บวก bi เนี่ยมีเฉพาะส่วนจริงอย่างเดียวให้ ตัว b เป็น 0 นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือถ้า z เป็นจำนวนจริงก็คือไม่มีส่วนจินตภาพ ถ้า z เป็นจำนวนจินตภาพแท้นะครับ ก็ไม่มีส่วนจริง ให้ส่วนจริงเป็น0ไปนะครับ นี่ก็คือ ความรู้ที่เดี๋ยวเราเอามาใช้ในข้อนี้โอเคไหมฮะ ความรู้ใช้แค่นี้จริงๆ ข้อนี้ใช้ความรู้แค่นี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้แล้ว จริงๆ เรื่องจำนวนเชิงซ้อนมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะใช่ไหม ถ้าน้องๆพอจะจำได้ <coughs> นะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวครูก๊อบยกตรงที่ทบทวนตัวนี้ไปไว้ด้านข้างก่อนนะ ไปไว้ข้างๆนู่นนะครับ ถ้าจะใช้เดี๋ยวครูก๊อบจะเหลือบไปดู โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาอ่านโจทย์กันนะครับ ข้อนี้ข้อ 25 เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าให้ z bar แทนสังยุค เห็นไหม มีเขากลัวเราหลง กลัวเราหลงเครื่องหมายหลงสัญลักษณ์ เขาก็เลยกำหนดสัญลักษณ์ให้ชัดเจน z bar แทนสังยุค ของจำนวนเชิงซ้อน แล้วก็ให้ i กำลัง2เท่ากับ1นะครับ จริงๆมันผิดนะ โจทย์มันต้องมีลบ1นี่ให้ i กำลัง2เท่ากับลบ1พิมพ์ผิดนะครับ ถ้า z ลบกับ1บวก i นะครับ เป็นจำนวนจินตภาพแท้ นี่มาแล้วจำนวนจินตภาพแท้ แล้วก็อีกก้อนหนึ่งเนี่ยเป็นจำนวนจริง นะฮะคำถามคือ z คูณ z bar มีค่าเท่าไหร่ น้องๆจำได้ไหม z คูณ z bar เมื่อกี้ครูก๊อบบอกว่าอะไร มันก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองทันไหมฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเรารู้ a กับ b ก็ตอบคำถามได้แล้วนะครับ โอเคนะ เอาละเริ่มต้นเดี๋ยวครูก๊อบให้ z ก่อนนะครับ ให้ตัว z อันนี้กำหนดเองเลย z จะมีส่วนจริงกับส่วนจินตภาพบวกกันให้ z เป็นอย่างนี้ก่อน ฉะนั้น z bar มันก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้อ่ะก็คือ a ลบ bi โอเคไหมฮะ เวลาน้องๆทำข้อสอบนะ เจอเรื่องจำนวนเชิงซ้อนสมมุติแบบนี้ลงไปเลย ไม่เป็นไรนะครับอ่ะทีนี้สิ่งที่เขาบอกตอนแรกก็คือ z ลบ1บวก i นะมาดูกันนะ เนื่องจาก z นะฮะลบ1บวก i ใช่ไหมงั้นถ้าครูก๊อบเปลี่ยน z เป็น a บวก bi แล้วก็ลบกับ1บวก i ทันไหมฮะ เปลี่ยนค่า z จ้ะ เราลองเปิดวงเล็บดูซิจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เปิดวงเล็บก็จะเป็นลบ1ลบ i จะสังเกตว่า a กับลบ1มันไม่มีตัว i งั้นเราเอามาไว้ด้วยกันนะฮะ a ลบ1ส่วน bi ลบ i เนี่ย ถ้าเราดึงตัว i ออกไป มันก็คือ b ลบ1ถูกไหม ตอนนี้เราจะมี a ลบ1ทั้งวงเล็บเป็นส่วนจริง แล้วก็ b ลบ1ทั้งวงเล็บเป็นส่วนจินตภาพ เพราะติดตัว i พอเข้าใจไหม มันเหมือน a บวก bi อ่ะ แต่ว่าแยกส่วนจริงกับส่วนจินตภาพออกจากกัน อ่ะ แต่โจทย์บอกว่าค่าอันนี้ทั้งอันนะเป็นจินตภาพแท้นะครับ ตัวนี้เป็นจินตภาพแท้ แปลว่าอะไร จำนวนจินตภาพแท้ เมื่อกี้ครูก๊อบบอกไปแล้ว ถ้ามันเป็นจินตภาพแท้ ก็แสดงว่าส่วนจริงมันจะต้องเท่ากับ0นะ ส่วนจริงจะต้องเท่ากับ0เพราะฉะนั้นตรงที่เป็น a ลบ1มันต้องเป็น0น้องๆก็จะได้แล้วครับว่า a ต้องเท่ากับ1เห็นปะ ใช่ไหม a ต้องเท่ากับ1เราจะได้ตัว a มาแล้ว1ตัวนะครับ ต่อมา มันมีอีกเงื่อนไขหนึ่งว่า z กำลัง2ลบ2คูณอันนี้เป็นส่วนจริง อะไรนะจำไม่ได้ z กำลัง2ลบกับ2คูณ1บวก i นะฮะ เนื่องจาก z กำลัง2ลบกับ2คูณ1บวก i กำลัง2เราลองแทน z กำลัง2เป็น a บวก bi ดูนะ แทนนะฮะ แล้วก็ลบกับ 2 คูณกับ 1 บวก i กำลัง2แทนลงไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้มีกำลัง2ด้วย ลองกระจายออกมาก่อนนะ น้องลองกระจายนะครับ ได้อะไร จำสูตรผล กำลัง2สมบูรณ์ได้ไหม หน้ากำลัง2บวก2คูณหน้าคูณหลัง มีตัว i ด้วยนะ แล้วบวกหลัง กำลัง2ใช่ไหมฮะ แล้วก็ลบอีกก้อนหนึ่งมี2อยู่กระจายในวงเล็บครับ หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2คิดทันไหม อ่ะตอนนี้แปลค่าออกมาให้หมดเลย a กำลัง2บวก 2abi นะครับ แล้วก็บวกกับ b กำลัง2 i กำลัง2คือลบ1ใช่ไหม อันนี้เปิดวงเล็บได้ไหม เดี๋ยวก่อน i กำลัง2คือลบ1กับบวก1เพราะฉะนั้นตัดกันหมด เห็นไหมตัดกันหมด เหลือแค่ 2i เอาลบ2ไปคูณ 2i ก็จะเป็นลบ 4i โอเค นะจัดรูปได้เลย โอเคนะฮะอ่ะตอนนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นลบ b กำลัง2เราสังเกตเห็นว่า อันนี้กับอันนี้เนี่ยมันไม่มีตัว i แล้ว เพราะฉะนั้นเราเอามาเขียนไว้ด้วยกันเป็น a กำลัง2ลบ b กำลัง2ให้เป็นส่วนจริง แล้วก็บวกกับ ดึง i ออกไปเนาะก้อนนี้จับคู่กันแล้วดึง i ออกไป ก็จะเหลือ 2ab ลบ4ถูกไหมฮะ ได้ตัวนี้ละ เมื่อกี้เขาบอกว่าไงนะจำนวนนี้มันทำไมนะฮะจำนวนนี้เป็นส่วนจริง เป็นจำนวนจริง เป็นจำนวนจริงก็แสดงว่าส่วนจินตภาพเป็น0นะครับ เป็น จำนวน จริงนะครับ ก็แสดงว่าส่วนจินตภาพ ใช่ไหมฮะ ส่วนจินตภาพเป็น 0 เพราะฉะนั้นน้องๆก็จะได้สมการว่า 2ab ลบ4ต้องเท่ากับ 0 ถูกไหมส่วนจินตภาพ แต่ นะฮะแต่ เราย้ายข้างไปอย่าเพิ่งแต่เลยย้ายข้างไป ย้าย 4 ไปแล้วก็ย้าย 2 ไปหารใช่ปะย้าย 4 ไปก่อนเนาะต้องย้าย 4 ก่อนนะ มันเป็นลำดับขั้นนะฮะ แล้วค่อยย้าย 2 ไปหาร แสดงว่า ab เท่ากับ 2 ครับน้องๆครับ a คูณ b ได้ 2 แล้วก่อนหน้านี้ เราได้ a เป็น 1 น้องๆเห็นไหม เราก็แทน a ลงไปให้ a เป็น 1นะฮะสุดท้ายเราก็จะได้ b เป็น 2 จบแล้วเห็นไหม ถ้าเราต้องการหาค่าของ z คูณ z bar มันคือ a กำลัง2บวก b กำลัง2ใช่ไหมครับ แล้วเรารู้แล้วว่า a เป็น 1 และ b เป็น 2 ถูกไหม เพราะฉะนั้น 1กำลัง2ก็ได้ 1 2กำลัง2ก็ได้ 4 บวกกันก็เป็น 5 เรียบร้อยนะครับ ก็ไปตอบช้อยที่ 4 เนาะช้อยที่ 4 คิดเลขทันไหมฮะ อันนี้นะ โอเค ไอ้ตรงทบทวนเดี๋ยวครูก๊อบเอาออกไปเลยนะฮะ ทบทวนเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวยกอันนี้มาวางให้ดูใกล้ๆ ปั๊บ นี่นะ พยายามจะเอามาไว้ให้อยู่ในหน้าจอเดียว นี่นะครับ โอเคนะฮะ น้องๆลองค่อยๆดูทีละบรรทัดนะครับ หยุดวิดีโอไว้ก็ได้ แล้วก็ค่อยๆดูพิจารณานะครับ ทีละบรรทัด โอเคไหมฮะ นี่นะครับ เริ่มจากการให้ z เป็น a บวก bi และ z bar ก็จะเป็น a ลบ bi แล้วก็ใช้เงื่อนไขที่ 1 ว่าจำนวนจินตภาพแท้หมายถึงส่วนจริงเท่ากับ 0 น้องๆจะได้ a เป็น 1 อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ จำนวนเป็นจำนวนจริงก็แปลว่าส่วนจินตภาพจะเป็น 0 นะครับ โอเคนะถ้าเข้าใจตรงนี้ก็เห็นไหมข้อนี้มันใช้หลักการพื้นฐานนะมันไม่ยาก และไอ้คำว่า z เป็นจำนวนจริงกับจำนวนจินตภาพแท้เนี่ยมันเรียนตอนแรกๆของบทนี้เลยนะเขาจะแยกให้ดูใช่ไหมที่เขียนว่า RE อ่ะ real ของ Z กับ image ของ Z อ่ะเขาจะแยกให้ดูเลยนะครับดังนั้นก็ความรู้พื้นฐานต้องแน่นๆหน่อยนะครับแล้วก็สูตรพื้นฐานก็ต้องแน่นๆปีนี้ข้อนี้อ่ะเป็นจำนวนเชิงซ้อนที่ออกไม่ยาก ถ้าออกยากๆมันจะเป็นสมการพหุนามแล้วก็ถอดรากที่3นะเคยเจอไหมในข้อสอบเก่าๆนะก็ลองซ้อมทำดูไว้ เราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรในข้อสอบก็เตรียมความรู้ไปเผื่อด้วยโอเคนะครับอ่ะข้อนี้ตอบเลข5ช้อยที่4นะจบนะ โอเค ข้อต่อไปจะเป็นข้อที่26นะครับเรื่องความน่าจะเป็นข้อ26น่าสนใจนะ ลองกดติดตามครูก๊อบเอาไว้นะแล้วเดี๋ยวจะมีอัปเดตอะไรมาให้เรื่อยๆโอเคนะฮะ อ่ะสำหรับข้อนี้ก็คงจบเท่านี้แหละขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ